ฮอทดอกชุบแป้งทอด สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะมาแจกสูตรวิธีทำฮอทดอกชุบแป้งทอด สูตรนี้เพื่อนๆสามารถนำไปทำกินทำขายสร้างอาชีพได้เลยนะคะ ฮอทดอกชุบแป้งทอดของเราทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในกรอบนาน ที่สำคัญไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ สูตรนี้เด็ดแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมผสมแป้งกันนะคะ วันนี้ใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตราบัวแดงค่ะ ใส่ยีสต์ลงไปตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ เพื่อให้แป้งของเรามีรสชาติอร่อยค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าของแห้งให้เข้ากันดีนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆทยอยใส่น้ำสะอาดลงไปสลับกับการคนแป้ง เพื่อให้แป้งของเราละลายดีค่ะ สำหรับแป้งแต่ละที่แต่ละล็อตอาจจะมีความชื้นที่แตกต่างกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่แน่ใจก็ใช้วิธีสังเกตดูจากเนื้อแป้งเอาก็ได้ค่ะ เราจะผสมเนื้อแป้งนะคะ เป็นเนื้อที่ไม่เหลวจนเกินไป ไม่ข้นจนเกินไปค่ะ สำหรับเนื้อแป้งของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ลักษณะเนื้อแป้งก็จะเป็นเนื้อประมาณนี้ค่ะ เป็นเนื้อที่ไม่เหลวจนเกินไป ไม่ข้นจนเกินไป เวลาไปคลุกกับฮอทดอกจะได้คลุกติดง่ายๆนะคะ ได้ที่แล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะหาอะไรมาปิดไว้ ทำการพักแป้งให้ขึ้นฟูเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ แป้งของเราก็พักครบเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ แป้งก็จะขึ้นฟูดีมากๆเลยค่ะ เนื้อแป้งก็จะเป็นเนื้อลักษณะประมาณนี้นะคะ ก่อนที่เราจะนำแป้งมาชุบกับฮอทดอกนะคะ เราก็จะทำการคนแป้งสักเล็กน้อยค่ะ เพื่อทำการไล่ฟองอากาศนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำเกล็ดขนมปังมาเทใส่จานเตรียมไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำฮอทดอกที่เสียบไม้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาชุบกับแป้งค่ะ ก็วางฮอทดอกลงไป หมุนๆกลิ้งๆ เพื่อให้แป้งของเราติดดีนะคะ พอได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำมาคลุกกับเกล็ดขนมปังอีกทีค่ะ สำหรับวิธีการชุบแป้งนะคะ เราก็จะชุบแบบไม่หนาจนเกินไป ไม่บางจนเกินไปค่ะ ถ้าเราชุบแป้งหนาเกินไปก็จะใช้เวลาทอดนาน ถ้าเราชุบแป้งบางเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เกล็ดขนมปังของเราติดไม่ดีนะคะ หลังจากที่เรานำฮอทดอกมาคลุกกับเกล็ดขนมปังเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำฮอทดอกไปทอดทันทีเลยนะคะ วิธีการทอดนะคะ เราก็จะตั้งกระทะใส่น้ำมันปาล์มลงไปเยอะๆ จุดแก๊สขึ้นมาใช้ไฟกลางในการทอด น้ำมันของเราร้อนได้ที่แล้ว เราก็จะนำฮอทดอกลงไปทอดเลยนะคะ ไฟที่ใช้ในการทอดค่ะ เราก็จะใช้เป็นไฟกลางนะคะ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาด ถ้าใช้ไฟแรงเกินไปก็จะทำให้ฮอทดอกของเราไหม้ก่อนสุกค่ะ ถ้าเราใช้ไฟอ่อนเกินไปก็จะทำให้ฮอทดอกของเราอมน้ำมันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ไฟกลางในการทอด ทอดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าฮอทดอกของเราจะมีความเหลืองกรอบได้ที่ตามที่เราต้องการค่ะ ฮอทดอกชุบแป้งทอดของเราก็เหลืองกรอบได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ ก็จะเอาประมาณนี้ค่ะ พอได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วเพื่อนๆสามารถตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับวิธีทำฮอทดอกชุบแป้งทอด สีสวยหน้าตาน่ากินมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาชิมดูรสชาติกันนะคะ ตัวแป้งก็จะมีความกรอบนอกนุ่มในกรอบนานที่สำคัญไม่อมน้ำมันด้วยค่ะ จะกินเปล่าๆแบบนี้ก็ได้ หรือจะนำไปกินคู่กับซอสต่างๆที่เราชื่นชอบได้เลยนะคะ ทำง่ายๆอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ สำหรับวันนี้ครัวบ้านนาอาหารอร่อยต้องลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ